สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับอันเป็นตอนแลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พอดี <laughs> มื้อนี้สิเฮ็ดอ่า มันเป็นอีหยังที่แบบว่าอ่าอีหยังก็ยำวุ้นเส้นแต่ว่าเราสิใส่อีหยังที่เรามีหมดซุอย่างก็ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ ยำวุ้นเส้นแบบอ่า คนต่างแดนเนาะค่ะพี่น้องยำวุ้นเส้นแบบคนต่างแดน อันนี้เป็นอ่า อ่า เนื้อเนาะค่ะ เนื้ออ่าที่เขาเป็นเป็นเนื้อละเอียดเนาะอิหยังก็ อ่า เออเป็นเนื้อเนื้อสับมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นนั้นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะกำลังเฮ็ดเรียบร้อยกำลังร้อนๆเนาะค่ะพอดีอันสิอ่า เอาหม้อเอาหม้อนั้นเนื้อมาอันนั้นต้มเส้นเนาะค่ะเนาะกำลังเอาน้ำอยู่เดี๋ยวอันสิลวกเส้นเนาะค่ะพี่น้อง ยำวุ้นเส้นอันสิใส่อิหยังแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ <laughs> อันนี้เป็นน้ำยำที่อันเตรียมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะอันก็บีบน้ำบักนาวใส่ <laughs> แต่กันมันบ่พอเราก็สิเพิ่มอีกเนาะ บีบน้ำบักนาวใส่เนาะค่ะยำวุ้นเส้นต่างแดนค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกสดเนาะค่ะเนาะแล้วก็อ่าพวกหอม หอมอิหยังนะหอมหอมไอหอม หอมผักบัวอะไรเนาะค่ะแต่ว่ามันเป็นสีขาวเนาะค่ะพี่น้องแบบต้นมันมีหัวใหญ่ แล้วก็อันก็ใส่มะเขือเทศ น้ำตาลเกลืออ่าเกลือน้อยๆเนาะค่ะแล้วก็ผงนัวน้อยๆผงชูรสน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำปลา ใส่นิดเดียวเนาะค่ะพอให้มันมีรสชาติ อันนี้อันก็จะใส่น้ำเนาะค่ะพี่น้องอ่าเป็นผักสลัดอ่า สลัดอันสิใส่น้ำวุ้นอ่าน้ำวุ้นไอ้ยำวุ้นเส้นเนาะค่ะ เดี๋ยวอันสิพาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องอ่า ยำวุ้นเส้นต่างแดนเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใน อิหยังก็บีนเนาะค่ะเนาะอ่าอิหยังก็เขาเอิ้นนะ อ่าอันก็จะเอามาใส่น้ำเนาะค่ะเนาะ คือแบบเราใส่ <laughs> ใส่หมดซุอย่างที่เราอยากใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืมไอ้น้ำน้ำยำก็เตรียมไว้แล้วเนาะค่ะแต่ว่าพอดีอันผสมใส่กันไว้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวอันถ้าอ่าถ้าลวกเส้นเนาะค่ะลวกเส้นแล้วก็สิผสมเครื่องผสมหยังใส่กันให้มันเรียบร้อย ถามว่าเบิ่งหน้าตาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยำวุ้นเส้นต่างแดนมีหยังก็ใส่ไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่นี่ จะกินคือไทยเป๊ะๆเลยบ่ได้เนาะค่ะเนาะเราต้องรู้จักดัดแปลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอ่าอันเดี๋ยวรอลวกเส้นก่อนพอดีวุ้นเส้นอัน มันเป็นวุ้นเส้นแห้งอันแช่น้ำไว้อยู่เดี๋ยวรอหม้อเดือดเราก็สิมาลวกเส้นกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาค่ะพี่น้องอันลวกวุ้นเส้นเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง ต่างแดนยำวุ้นเส้น <laughs> โอ้ยเนาะ อ่าต้องใส่ใหญ่ๆจั่งซี้เนาะค่ะ จั่งค่อยมันสิ ถนัดถนัด อ่า ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะใส่ลงไปเลยเนาะอันนี้เป็น เนื้อ เนื้อที่ เตรียมไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่กะละมังใหญ่ๆเนาะค่ะจังค่อยมันอันนั้นคนง่าย ยังเห็นบ่พี่น้อง sorry sorry เฮ้อ sorry เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าแท้จริงน้ำยำเนี่ย อันอันนั้นน่ะเนาะ อันบ่ได้อันนั้น แบ่งพวกอันหอมพวกหยังไว้ต่างหากเนาะอันใส่ร่วมกันเลยก็สร้างมัน เอาไปเลยพี่น้องจังใดก็สร้างมันใส่ไปหมดเดี๋ยวจังใดอันนี้ยำวุ้นเส้นจังใดมันก็สิผสมกันคือเก่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้วุ้นเส้น แล้วก็ สิใส่ น้ำยำลงไป ก็คือขาดเหลืออีหยังก็จังค่อย จังค่อยเติมลงไปใหม่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดอ่าเฮาเฮ็ดแบบกะเอาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกะเอาบ่แซ่บก็เติมบ่แซ่บก็เติมจังซี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่แซ่บก็เติมแล้วบ่แซ่บก็เติม ใส่ลงไปพี่น้อง <laughs> ใส่ซุอย่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไผมักอันใดก็ใส่ มันมีเฮาก็ต้องใส่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ต่างแดนมันบ่ได้กิน บ่ได้กินแบบเป๊ะๆคือเมืองไทยเฮาดอกค่ะพี่น้องเนี่ย แล้วอันก็สิใส่ ผักสลัดที่อันหั่นไว้ อยู่ต่างแดนต้องกินแบบดัดแปลงเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันก็สิย่ำๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ถ้ามันขาดหยังจังค่อยเฮาเติมเอาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอ่าหอมอันปลูกหลังบ้านเนาะค่ะจะเป็นหอมไอ้ ผักซี่ผักซี่ไทยกับผักบัวหอมผักบัวเนาะค่ะอ่าอหย่างต้นหอมอะนะเขาเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ หอมผักบัว <laughs> ผักบัวหูจักบ่ค่ะผักบัวพี่น้องต้นหอมแล้วเนาะค่ะเนาะ เอออันก็ลืมซิม ก่อนย่ำๆกัน สงสัยจะได้ใส่ เครื่องเพิ่มเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเส้นอิหยังมันก็หลาย มื้อนี้อ่าเฮ็ดยำวุ้นเส้นเพราะว่าตอนกลางเว็นพ่อใหญ่อ่าพ่อใหญ่นี่กินน่ะริอ่าข้าวริซอตโต้เนาะค่ะเนาะอันก็กินข้าวแบบ กินข้าวอ่าข้าวบ้านเฮาน่ะแหมข้าวขาวบ้านเฮาเนาะบัดนี้ <laughs> ที่แรกว่าสิเฮ็ดแต่อ่าสลัดซื่อๆแบบว่าบ่มีเส้นเนาะค่ะ แต่อันย้านหิวดึกๆเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> กลางคืนมักหิวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวลองซิมกันว่าเราต้องใส่หยังอีกเนาะค่ะเนาะต้องปรุงหยังต้องใส่หยังอีกเออกันเฮาอ่ามีเส้นมีหยังมันก็อาจจะได้อยู่ท้องแหน่มันก็สิบ่หิวเร็วปานใดเนาะกลางคืนอืมอืมอันนะขาดเผ็ดกับขาดมะนาว ขาดเผ็ดกับขาดมะนาวเนาะค่ะเนาะเด้อพี่น้องขาดเผ็ดกับขาดมะนาวเนาะค่ะ อันจะอ่าใส่พริกผงลงไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อันจะใส่พริกผงลงไปน้อยๆแต่เวลาเฮากินถือมันสิอันนั้นเด้ค่ะพี่น้อง มันสิเผ็ดเพราะว่าอันใส่พริกหน่วย แต่อันจะใส่พริกผงลงไปน้อยๆเนาะบ่มีไผเฮ็ดคืออันดอกค่ะพี่น้อง อันน่ะเฮ็ดไปทั่ว เวลาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแล้วมันแซ่บ <laughs> อันก็ใส่ซัมมาปีอันเป็นจั่งคนจั่งซั้นเนาะ คือเฮ็ดให้มันแซ่บเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดแล้วก็กินเลย อืมบักนาวบักนาวพี่น้องขาดเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่นี่กินกินขี้มือเมียแล้วบัดนี้ <laughs> น้ำปลาอีกนิดนึงตึ๊ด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 อยากกินของแซ่บต้องใจเย็นๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอ๊ลืมไปว่ามีบักถั่วบ่อืมนั่นลืมใส่หอม หอมโรยหอมลงโรยใส่หลายๆหอมแฮ่งใส่หลายแฮ่งแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง มักเนาะค่ะเนาะเขาก็สิบ่ใส่ผักหลายคืออันดอกคนอื่นเขาเฮ็ดแต่อันนี้เฮามักเนาะค่ะอันมักใส่ยำใส่ผักแบบนี้เนาะแซ่บดี เดี๋ยวเบิ่งกันมีบักถั่วบ่เอออย่าแนมข่อยเด้อ sorry sorry อ่ะมื้อนี้แต่งตัวบ่เรียบร้อยเนาะค่ะอ่าบ่บ่มีอ่ะบ่มีถั่วดินเนาะค่ะบ่มีถั่วดินบ่ต้องใส่ ตอนแรกอันว่าสิใส่ถั่วดินลงเนาะค่ะพี่น้องมันมีรสชาติเพิ่มกันอีก อยากกินของแซ่บต้องใจเย็นๆเด้อพ่อใหญ่นิกเอ้ย จั่งใดก็ได้กินอยู่แล้วมันบ่ไปไสดอก <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง อยู่ต่างแดนต้องรู้จัก จักดัดแปลงอาหารให้เป็นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่างแดน นั่นนั่น อืม เป็นกะละมังพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่ถ้วย ใส่อันนี้เลย ใส่ถ้วย <laughs> นั่นลืมซิมไหมค่ะแซ่บบ่ เออแต่ว่าก็น่าสิแซ่บล่ะเพราะว่าบางนึงมันอ่ะ มันขาดนู่นขาดนี่น้อยๆเนาะค่ะอันก็เลยใส่เพิ่มไปอีกเนาะ คันมีถั่วถั่วดินโรยหน้านำมันแซ่บอันมัก อืมอืม อืม ได้อยู่ค่ะได้อยู่ ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ เอา เดี๋ยวจัดจานจัดจานมานี่ จัดจาน จัดจานมาเด้อ จัดจานเนาะบ่ได้จัดดอกค่ะก็เปลี่ยนใส่ถ้วยใหม่ซื่อๆเนาะโอ้ยเนาะ มันก็เอายากแท้เนาะ เปลี่ยนใส่ถ้วยใหม่ซื่อๆอันนี้มันเป็นกะละมังเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> อึ๊บ sorry sorry มันเป็นกะละมังเนาะค่ะเนาะ สงสารตาเพิ่นเบิ่งนั่นล่ะว่า แมวแมวแมว พูดถึงก็ใส่อ่าให้คุณสามี ถ้วยหนึ่งอันถ้วยหนึ่งแล้วก็แล้วเนาะ <laughs> มันบ่แม่นถ้วยเด้นี่พี่น้องมันเป็นกะละมัง <laughs> โอ้ยเนาะ แล้ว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  อืม เดี๋ยวอันสิเอาเอาถ้วยอันมาใส่อีกถ้วยหนึ่ง อันนี้คือ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันจะเอาอ่านี่มึงหน้าตาใกล้ๆยำยำวุ้นเส้นอ่าอีหยังก็ต่างแดนเด้อค่ะพี่น้องเด้อใส่ซัมมาปีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเรียบร้อยแล้ว มามากินนำกันค่ะเดี๋ยวนี้อันสิใส่ของอันเนาะอันนี้ให้คุณสามีให้ผู้ใหญ่นิกเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะจังใดก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนเมียฝรั่งพี่บ่าเฮ็ดยำวุ้นเส้นมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ซัมมาปีใส่เนาะค่ะเนาะพ้อกันพ้อกันค่ะพี่น้องพ้อกันขอบคุณหลายๆค่ะ